สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะนำเสนอเรื่อง Logistics and Online Business ค่ะ ของบริษัท My Cloud Fulfillment ค่ะ ความสัมพันธ์ของโลจิสติกส์นะคะ และธุรกิจออนไลน์ ความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจโลจิสติกส์และธุรกิจออนไลน์หรือ e-commerce มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร แท้จริงแล้วในทุกขั้นตอนของการดำเนินธุรกิจ e-commerce การติดต่อขนส่งและการเคลื่อนย้าย อยู่ในทุกขั้นตอนการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งวัตถุดิบ ขนส่งสินค้าจากแหล่งผลิต การกระจายสินค้า สู่แหล่งซื้อขายและการขนส่งสินค้าถึงมือลูกค้า นอกจากนี้ตลาด e-commerce และโลจิสติกส์มีการพัฒนาและเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ การจัดการโลจิสติกส์ที่ดีช่วยให้ธุรกิจได้เปรียบค่ะ แนวทางการจัดการกระบวนการทำงานหรือการปฏิบัติการในขั้นตอนต่างๆ ค่ะ ครอบคลุมทั้งห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบเพื่อผลิตการผลิตสินค้า และการจัดส่งสินค้าให้ถึงลูกค้าปลายทาง ซึ่งอาจแตกต่างจาก ไปตามวิธีการดำเนินธุรกิจของแต่ละธุรกิจมีเป้าหมายเพื่อจัดการให้การทำงานเป็นไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ และมีต้นทุนน้อยที่สุด จุดนี้เองที่แต่ละธุรกิจสามารถใช้ข้อมูลทางด้านโลจิสติกส์เพื่อนำไปวิเคราะห์ต้นทุน ลดต้นทุน และพัฒนาธุรกิจค่ะ โลจิสติกส์และโซ่อุปทาน การจัดการโลจิสติกส์และการจัดการซัพพลายเชน การจัดการการไหลเวียนของสินค้า องค์กร ควรมีการวางแผนควบคุมการไหลเวียนของสินค้าให้มีประสิทธิภาพ เพื่อบริหารจัดการต้นทุนให้ต่ำที่สุด การจัดการโลจิสติกส์เกิดขึ้นในกระบวนการ สร้างการผลิตสินค้า การจัดเก็บสินค้า คลังสินค้า และการขนส่งให้ถึงมือลูกค้าค่ะ หัวใจของการจัดการโลจิสติกส์อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จัดการโลจิสติกส์อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยส่งเสริมการทำงานภายในองค์กร ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในขณะที่ต้นทุนน้อยลง โดยจะเกิดขึ้นในกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม ในห่วงโซ่อุปทานที่เกี่ยวข้องกับสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนครอบคลุมตั้งแต่การผลิตสินค้า การจัดเก็บ การไหลเวียนของสินค้า ไปจนถึงการส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคค่ะ
โปรแกรมการจัดการคลังสินค้าออนไลน์ 1 รับเข้า นำสินค้าเข้าคลังสินค้า และอัปเดตขึ้นระบบคลังสินค้าออนไลน์ของเราแบบสะดวกสบายด้วยการทำรายการ รับเข้าผ่านระบบ MyCloud เพียงแค่คีย์ข้อมูล 2. การจัดเก็บ นำสินค้าไปจัดเก็บตามตำแหน่งที่ได้จัดเตรียม มีพื้นที่ควบคุมอุณหภูมิ 24 ชั่วโมง และมีระบบรักษาความปลอดภัย 3. การหยิบและแพ็ค จะใช้ระบบบาร์โค้ดในการหยิบสินค้า สามารถลดข้อผิดพลาดได้ มีการควบคุมคุณภาพสินค้า และมีบริการแพ็คสินค้าพิเศษ โดยจะใช้ คัสโตไมซ์ 4. การขนส่ง โดยผู้บริการขนส่งมีหลากหลายบริษัทให้เลือกเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ด้วยราคาที่ถูกกว่า และสามารถบริการออเดอร์ด่วนภายในวันเดียว บริการรับสินค้าเข้าคลังสินค้าออนไลน์ ก่อนที่จะเริ่มต้นการขายของออนไลน์ได้นั้น คุณจะต้องมีสินค้าคงคลังเพื่อรอจำหน่ายก่อน ซึ่งขั้นตอนในการรับสินค้าเข้าคลังสินค้าออนไลน์ MyCloud นั้นทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน โดยก่อนที่จะนำสินค้ามาเก็บที่คลัง ให้แจ้งรายละเอียดของสินค้า รหัสสินค้า และจำนวนของสินค้าให้ทราบล่วงหน้าก่อนสินค้ามาถึงคลังสินค้า 1 วัน เพื่อการจัดเตรียมพื้นที่รับสินค้าใหม่ ซึ่งการนำสินค้าเข้าคลังสามารถส่งมาทางไปรษณีย์หรือผู้ขนส่งสินค้ามาที่คลังสินค้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องมานำเข้าด้วยตัวเอง บริการให้ความช่วยเหลือหรือตอบคำถามลูกค้า MyCloud Customer Service เจ้าหน้าที่ของ MyCloud ดูแลให้บริการ และสนับสนุนลูกค้าครอบคลุมตั้งแต่ส่วนของการแนะนำ อธิบาย และตอบคำถาม ที่เกี่ยวข้องกับการบริการระบบ หรือช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ลูกค้าอาจพบ และให้ความช่วยเหลือสื่อสารกับลูกค้า ฝ่ายบริการลูกค้าของ MyCloud หัวใจหลักของเราคือการสื่อสารลูกค้ามาก่อนเสมอ เราจึงเป็นเสมือนตัวแทนจากทุกฝ่ายในคลังสินค้า MyCloud มีหน้าที่ประสานงานและสื่อสารกับลูกค้า เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกในการใช้งานบริการ Fulfillment และระบบของเรา รวมถึงให้คำตอบกับทุกปัญหาที่ลูกค้าสงสัยและรับผิดชอบหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ
พาร์ทเนอร์ที่ร่วมงานกับเรา 1 Logistics Partner เช่น ลาลามูฟ แฟลชเอ็กซ์เพรส ไปรษณีย์ไทย 2 Selling Channel วัตสัน ช้อปปี้ ลาซาด้า 3 API Partner JD.com SCG Logistics และก็ทรานส์คอสมอส อัตราค่าบริการ มีอัตราค่าบริการคลังสินค้าออนไลน์ 2 แบบ ขึ้นอยู่กับปริมาณสินค้า ประกอบด้วยแพ็ค A และแพ็ค B โดยสามารถเลือกได้ตามความต้องการ แพ็ค A จะมีค่าพื้นที่ 1,200 บาทต่อลูกบาศก์เมตรต่อเดือน ค่าหยิบสินค้า 5 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับสินค้า 0 ถึง 9 กิโลกรัมขึ้นไป 10 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับสินค้า 10 กิโลกรัมขึ้นไป ค่าจัดการออเดอร์เริ่มต้นที่ 20 บาท หากกรณีมากกว่า 1 ชิ้นจะทำการคิดเพิ่มชิ้นละ 5 บาท โดยไม่รวมค่าบรรจุส่ง แพ็กเกจ B ค่าพื้นที่ฟรีเมื่อส่ง 50 ออเดอร์ต่อลูกบาศก์เมตร หากไม่ถึงคิดลูกบาศก์เมตรละ 790 บาท ค่าหยิบสินค้า 5 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับสินค้า 0 ถึง 9 กิโลกรัมขึ้นไป 10 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับสินค้า 10 กิโลกรัมขึ้นไป ค่าจัดการออเดอร์เริ่มต้นที่ 35 บาท หากกรณีมากกว่า 1 ชิ้นจะทำการคิดเพิ่มชิ้นละ 5 บาท โดยไม่รวมค่าบรรจุภัณฑ์เช่นกัน ธุรกิจที่ให้บริการอาหารเสริม เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และเครื่องสำอางและสกินแคร์ E-commerce Enabler ผู้อำนวยความสะดวกให้แก่ธุรกิจ ช่วยให้ธุรกิจออนไลน์เข้าสู่วงการอีคอมเมิร์ซแบบเต็มตัวได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากกว่า ด้วยทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญและรู้จักตลาดออนไลน์เป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์มออนไลน์และมีกำลังด้านการลงทุนมากแต่ไม่มีความรู้ และประสบการณ์ด้านออนไลน์และอีคอมเมิร์ซย่อมเลือกผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซ Enabler เป็นผู้ช่วย เพื่อมีการ มีตัวตนและรากฐานบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มั่นคง พร้อมก้าวเข้าสู่วงการอีคอมเมิร์ซแบบเต็มศักยภาพมากกว่า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ